สรุปจากที่ได้เรียนรู้ทั้ง2วันนะคะด้วยอสังหาเองเวลาที่ลูกค้าเขาตัดสินใจซื้อเขาจะตัดสินใจจากอารมณ์หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ มันทำให้พอเขาอยู่กับเราเขาชอบเราพอออกไปเขาก็จะไปชอบคนอื่นอีกแต่ณวันนี้ที่ได้เรียนรู้ค่ะมันทำให้เรารู้จักเขามากขึ้นพอรู้จักมากขึ้นเราก็จะเสริมในสิ่งที่เขาต้องการแล้วก็แก้ไขปัญหา ต่างๆเหล่านั้นได้เชื่อว่าจะทำให้ลูกค้าไม่ว่าจะไปดูที่ไหนก็ตาม น่าจะไม่แบ่งใจไปที่อื่นนะคะ
อืมเพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าเราเข้าใจเขา
ปรบมือ
ก็ สำหรับ2วันนี้นะครับเท่าที่เรียน มันแตกต่างจากที่เราเข้าใจก่อนหน้านี้ค่อนข้างมาก ก็ปกติอ่ะเราก็รู้แต่ว่าโอเคขายของต้องรู้เรื่องสินค้าเป็นสำคัญใช่ไหมครับไปตอบลูกค้า พูดเก่งๆคนทั่วไปจะเข้าใจประมาณนั้นว่าเป็นเซลล์ที่ดีต้องพูดเก่งสิใช่ไหมครับต้องสามารถที่จะแบบต้อแจ๊ต้อแจ๊ได้ เราพบว่าวันนี้จริงๆแล้วทุกคนไม่ว่าจะเป็น DISC ใครก็เป็นเซลล์ได้ แค่รู้จุดแข็งตัวเองจุดอ่อนแล้วก็ปรับ แล้วเราก็สามารถที่จะทำให้ลูกค้าซื้อได้โดยที่เราไม่ต้องพยายามไปพุชในการขายให้มันมากๆเขาจะหาเหตุผลในการซื้อของเขาเอง ผมว่านั่นเป็นจุดที่สำคัญมันทำให้เรารู้สึกว่าเรา ไม่ต้องกลัวการขายต่อไปครับ
อืม
ประมาณนั้นครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ก่อนเรียนนะครับ คือด้วยบุคลิกที่ประเมินตัวเองในการขายเนี่ย คือเราได้รับวัฒนธรรมความเป็นจีนเยอะมากในการ hard sell อะไรเงี้ยครับ แล้วเราก็โอเค ผมได้รับการสั่งสอนในเรื่องของการที่ปิดทุกทาง ไม่ให้ลูกค้าเขามีทางออก แล้วเราก็พุ่งไปที่ตัวเขา นั่นคือสไตล์ที่ผมทำมาโดยตลอด คราวนี้เรามารู้แล้วว่าจริง ๆ แล้วถ้าเราจะขายจริง ๆ เราทำแบบนั้นมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในระยะยาวก็มองแล้วก็ไม่ค่อยดี นะครับ คราวนี้ ทั้งหมดเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจว่าจริง ๆ แล้วการเป็นเซลล์ที่ดี มันคือการ เป็นผู้ช่วยเหลือ มากกว่าอะไรเงี้ยครับ เป็น assistant เป็นผู้ช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษาทำให้คนที่เขาอยากจะจ่ายเงินให้เราเนี่ยเขาวางใจเรา นะครับ
ก็มีได้โอกาสเรียนกับทางพี่ดวงนะครับ ก็สิ่งที่ได้มาเรียนวันนี้กับความต่างทั้งเรียนด้วยตัวเองกับเรียนที่อื่นๆมานะครับ ก็วันนี้เหมือนได้มาลองจริง เพราะว่าบางทีการเราไปเรียนเราอาจจะไม่ได้ทดลองไม่ได้ลองด้วยตัวเองเนาะแต่วันนี้ก็ได้มาเรียนกับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ ใน2วันนี้ได้มาลองใช้เทคนิคสปินนะครับด้วยตัวเอง ซึ่งเอาจริงๆเทคนิคนี้บางทีเราต้องฝึกฝนนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนได้ เป็นวันเนาะที่มาลองมาฝึกฝนกับเพื่อนๆกับคนอุตสาหกรรมเซลล์ด้วยกันนะครับ ซึ่ง
จริงๆได้หลายเรื่องนะครับ แล้วก็สิ่งที่เรารู้จริงๆ เราก็ยังรู้ไม่หมดนะครับ
อืม
แล้วก็ หลายๆอย่างที่เป็นข้อด้อยของตัวเองทุกคนจะมีข้อดีข้อด้อยนะครับของผมเนี่ยก็คือจะเป็น Type S วันนี้ที่ได้เยอะๆก็คือเรื่องไทม์ไลน์ เราเป็นที่ปรึกษาก็จริงเราก็จะปล่อยลูกค้าไปเรื่อยแล้วไม่ปิดเพราะส่วนใหญ่อะก็คือลูกค้ามาปิดเองครับ แล้วพอเราปล่อยไปเรื่อยๆ
เหมือนที่พี่บอกไหม
พอเราปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยบางคนคืออารมณ์ของคนก็อาจจะเปลี่ยน บางครั้งเราก็เอ้ยพอวันเนี้ยเราพลาดไปตั้งหลายล้านนะ วันนี้เพิ่งคิดได้อ๋อเราน่าจะถามคำถามเนี้ยกับลูกค้าเมื่อ2วันก่อนก็ถือว่าขอบคุณครับนะฮะ